สองวันนี้ถ้าพายุเข้าหาที่หลบฝนดีๆนะลูกรู้เปล่านะถ้าฝนตกหม่าม้าจะไม่มาให้ข้าวพวกหนูนะฟังอยู่หรือเปล่านะ ถ้าฝนตกเนี่ยน้ำตาลหาหาที่หลบฝนเลยพาพวกหาที่หลบฝนเลยนะ เข้าใจยังแล้วเดี๋ยวตอนเย็นหม่าม้ามาให้ข้าวนี่หม่าม้า มาเที่ยงครึ่งอ่ะลูกชายหม่าม้ามาซื้อของร้านเนี่ยร้านโปรช็อปเนี่ย อืม นะลูกนะ เอ้ยอาบน้ำแล้วนี่เราเนี่ยฮะ ดีๆลูกไม่เอาเท้าเขี่ยลูก สามสีชอบเอาเท้าเขี่ยคนอื่นเขากินอ่ะน่ะเห็นไหมน้ำมันดำแล้วกินไม่ได้ลูกสามสี สามสีไม่เอาอย่าเอาเท้าเขี่ยอย่างนั้นไม่เอาลูก ดื้อ หนูสองวันนี้ถ้าพายุเข้าหาที่หลบฝนนะลูก รู้เปล่า น้ำตาลครับตาลครับ น้ำตาล อาจุ๋ยอาจุ๋ย อ่าไม่เจอกันตั้งหลายวันนะแม่ตักข้าววางไว้หนูกินหรือเปล่าอืมอ่าหนูกินใช่ไหมลูกเออยุ้ยยุ้ยกินทั้งหมดลูก นี่แม่ให้ไว้นะคะเออยุ้ยเออยุ้ยกินข้าวลูกอ่ะมาม่าถือให้มาม่าถือให้แม่ต้องให้เอาใจเราเนี่ยแล้วลูกหนูเป็นไงมั่ง ฮะกินตรงนู้นนะนี่หมอมาวางไว้ตรงนู้นเนี่ย มาไปต่อแล้วนะบุญรักษาลูก ว่าไงลูกถ้าฝนตกหาที่หลบฝนนะระวังตกท่อนะวิ่งไปฝั่งนู้นน่ะดำกินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะคะลูกอ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยมาม่าเปลี่ยนน้ำให้แล้วลูกนะชามเก่ามาม่าเอาเอาแช่น้ำมาแล้ว นะเออ มากินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก อืม อืม นี่แช่ไว้แล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องแล้วอันนี้หลบฝนไว้อันนี้เดี๋ยวเผื่อดำมากิน มากินข้าวลูกมาแล้ว ตามแม่มาโอ้ยต้องกินน้ำแข็งก่อนชื่นใจชื่นใจลูกเอ้ยดูตี้หมอมาทำน้ำแข็งมาให้ก้อนมาเริ่มเลยสองก้อนเดี๋ยวดูตี้ดูตี้น้ำหมอมาน่ารักไหม เออกินน้ำแข็งลูกเด็กมาแล้วมากินข้าวแล้วลูกอ่ะจุ้ยอ่ะจุ้ย เดี๋ยวแม่วางให้ลูกอ่ะ อ่ะเอายุ้ยไม่ต้องเลียหน้าแม่รู้รู้ว่ารักไงเออหมาม่าก็รู้ว่ารักไงอ่ะกินข้าวลูกเออหมาม่าเลี้ยงให้สวยๆลูกเออกินน้ำแข็งลูก กินข้าวลูกกินข้าวลูกกินเยอะๆลูกเอามาเลี้ยงสวยๆลูก เออกินน้ำแข็งก็ชื่นใจลูกพุทธังสนังฉามิธัมมังสนังฉามิสังฆังสนังฉามิให้พวกหนูแข็งแรงปลอดภัยนะลูกนะทุกตัวนะอย่าโดนวางยาเบื่ออย่าโดนรถชนอย่าโดนใครทำร้ายให้มีคนเมตตาให้อาหารสะอาดน้ำสะอาดพวกหนูกินนะลูกนะยุ้ย อะยุ้ยเออลูก กินข้าวกินข้าวลูก ตัวน้อยกินกับแม่แดงมา ตัวน้อยมา แล้ว แดงน้อยคนสวยมาเดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดใส่เข้าไปให้นะรอแป๊บนึงนะลูกนะ รอแป๊บนึง นี่ค่ะเพื่อนๆเอาอาหารเม็ดมาเดี๋ยวเอาสอดเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวนะรอแป๊บนึงลูกกินเลยลูกกินเลยลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้หนูกินเลยนะ โอเค คนสวยกินนะแดงน้อยกินนะลูกนะเดี๋ยวแม่ไปเอาขนมแป๊บนึงนะ แดงน้อยอ่ะแม่ให้ขนม คนสวยคะ ไม่ให้ขนมเออให้ขนม อ่ะ อะลูกอ่ะ อ่ะขนม อ่ะแม่ให้ คนสวยกินเลยลูกแม่เอาขนมโยนลงไปสองแท่งอ่ะลูก แม่ให้สามสีโอ้ยตามแม่มาจะกินขนมดูสิ น้ำให้เด็กๆสะอาดแล้วจ้า นอกได้ไงเนี่ยอ่ะลูกอ่ะแม่ให้ขนมไปเข้าบ้านเลยไปเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้านไปได้ขนมแล้วเข้าบ้านเลยลูกอันนี้ให้แม่แดงกับให้ตัวน้อยอ่ะ นะเออโอ้ลูกเดี๋ยวก็หายไหนมาม่าดูซิมาม่าใส่ยาม่วงให้แล้วนะไหนดูสิคะ โอ้ไหนมาม่าดูซิ เนี่ยมาม่าใส่ยาม่วงให้แล้วนะคะเออเดี๋ยวก็หายนะลูกเลอะขนหนูหน่อยนะไม่เป็นไรนะนิดเดียวนะลูกนะคุณรักษาพระคุ้มครองลูกนะคะ อืมเดี๋ยวขาก็หายแม่ใส่ยาให้แล้วกินขนมลูกเออ เออกินขนมเร็วคนสวย ตาลตาลกินขนมเร็วลูกไหนใครจะเอาขนม เอาขนมเปล่า ร้ายนะเราอ่ะดาวลูก เออ สามสีเอาเปล่า อ่ะแม่ให้แม่ให้แม่ให้อ่ะหนูจะได้หายไวๆอ่ะอ่ะ แดงอ่ะแม่ให้ แม่ให้ พี่บัวอุ้ยแม่ให้น้ำตาลครับ อ่ะสามสีกินไปแล้วเมื่อกี้แม่ให้แล้วไง ให้น้ำตาลก่อนอืม อืมดาวเอาอีกเหรอ อ่ะพี่บัวเอาป่ะอ่ะพี่บัวมาให้ เออ เออขนมเป็นที่โปรดปรานของเด็กๆ อืม อืมแม่ให้แม่แดง อ่ะแม่ให้ตัวตัวเล็กอ่ะ พี่วัวคะ แม่ให้พี่วัวค่ะโอ้ย อ่ะแม่ให้ตาลค่ะโอ้โหหายไวๆนะคะลูกแม่ใส่ยาให้แล้วนะคะ อ่าลูกรักอันนี้ลูกรัก <laughs> ลูกรักเออลูกเออ นี่ลูกรักของแม่ เจ้าน้ำตาลเป็นลูกรักของแม่ <laughs> บุญรักษาลูกเออกินกันหมดแล้วนะคะเออน้องมากินข้าวลูกมา อ่ะกินข้าวกินข้าว กินข้าวเลยลูกไม่มีน้ำให้ด้วยกินข้าวเลยมามากินข้าวแล้ว มาลูกมามากินข้าวแล้ว วันนี้แม่มีอันนี้มีข้าวต้มใส่กะหล่ำปีนะใส่ไข่ เนี่ยแม่เอาไข่กะหล่ำปีต้มแล้วก็ใส่ไส้กรอก นะ มีไส้กรอกแม่ไปงาน หมอเกษตรมาลูกกินไปก่อนเดี๋ยวแม่มีให้อีกถาดหนึ่งแป๊บนึงนะลูก เอามากินข้าวลูก เหมือนกันลูกเหมือนกัน มีไส้กรอกด้วยแล้วมีไข่มีกะหล่ำปีลูกกินซะกินซะ เอาน้ำแข็งมาให้กินอ่ะกินน้ำแข็ง ชื่นใจชื่นใจตัวเล็กบีสองบอกชื่นใจจังเลยคุณน้องกินข้าวเยอะๆลูกเออมีไส้กรอกมีกะหล่ำปีมีไข่ด้วยนะ เออแม่ซื้อไส้กรอกงานเกษตรมาวันนี้เออกินซะลูกกินซะแม่ใส่ไข่ต้มน้ำซุปมาให้กินขนมไหม บีสอง คนท้องคะ เอาแม่ให้ลูก ให้เปิด อันบีสองอ่ะ ตัวเล็ก คนท้องหมดยังคะ เดี๋ยวแม่ปูที่นอนให้โอ้มีคนแย่งมาสะอาดแล้วนะคะ อันนี้เติมเต็มเต็มถังละเปิดให้กลิ่นออกก่อนอันนี้ก็ เก็บอุนจิสะอาดแล้วค่ะแล้วก็ล้างพื้นสะอาดแล้วกวาดออกไปเรียบร้อยอันนี้ก็อาหารหนูกินไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระแม่มาดึกนะ โอเคไหม อืม อ่ะ บีสองเมื่อกี้บีสองกินแล้วคราวนี้เหลือของแม่กับของตัวเล็กอ่ะตัวเล็กคะ อ่ะคนท้องคะ บีสองเมื่อกี้หนูกินไปแล้วไงอืม เอาอีกเหรออ่ะแม่ให้ แบ่งกับตัวเล็กนะอืม มือให้ตัวเล็ก อืมบีสองครับ นี่หม่าม้าให้บีสองอันนี้หม่าม้าให้คนท้องค่ะ ยังไม่ได้ปูผ้าเลยเดี๋ยวก่อน อันนี้ของบีสอง อันนี้ของเปอร์ อันนี้ของตัวเล็ก อันนี้ของคนท้องค่ะ อร่อยไหม เดี๋ยวกินข้าวให้หมดนะอืม โอ้ตัวเล็กอ่ะแม่ให้แม่ให้เออไปลูกลูกหมาเนี่ย ฝันดีนะลูกแม่ปูที่นอนแล้วนะคะ น้องชอบกินอาหารเม็ดมามาเทอาหารเม็ดให้ มีอาหารพี่เปอร์ด้วย อร่อยไหมคะ มีเพชรดีกีด้วยเออ ชอบใช่ไหมลูกชอบก็กินลูกน้องชอบก็กินเยอะๆลูก แล้วเดี๋ยวข้าวกินให้หมดนะคะหม่าม้าใส่ไข่มานะลูก อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยนี่แม่มาดึกนะลูก พรุ่งนี้แม่ไปวัดยานนะเดี๋ยวแม่เอาบุญมาฝาก เนี่ยห้าทุ่มครึ่งแล้วฝันดีลูกแล้วเดี๋ยวกินข้าวให้หมดนะคะ Good night have a good dream ค่ะ แม่ปูที่นอนแล้วนะคะห้องสะอาดหมดแล้วน้ำก็เต็มๆแล้วนะคะอ่าสะอาดหมดแล้วค่ะนะ แล้วเดี๋ยวข้าวกินให้หมดนะคะโอเคนะคะฝันดีลูก แม่รักหนูนะลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ เออลูกเออบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาบุญมาฝากนะตัวเล็กปีสองคนท้องลูก ฝันดีค่ะ ดีว่าไงลูกเป็นไงมั่งอ่ะ เดี๋ยววันอังคารแม่มารับหนูไปฉีดคีโมนะหนูจะได้หายนะ อ่ะแม่เอาขนมให้ลูกนะ เอาป่ะเอาขนมป่ะครับ เดี๋ยววันอังคารแม่มารับหนูนะแม่ไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหนอะตอนเช้าอะลูกหนูมารอแม่แถวนี้ได้ไหม โอ้เนี่ยเนี่ยมีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนกระดิกหางว่าไงลูกอยากกินขนมเหรอ อ่ะลูกอ่ะอ่ะโชคดีอ่ะแม่ให้เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำให้ลูก อ่ะแม่ให้แม่ให้เอาป่ะ โชคดีเอาขนมป่ะเปล่า เอาป่ะเอาขนมป่ะเปล่า ฮะ อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ ขนมมาแม่ให้ อ่ะแม่ให้แม่ให้เร็วเร็วเร็ว อ่ะโยนเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้น้ำจะหมดละ เออเดี๋ยวเติมน้ำก่อน เปลี่ยนน้ำให้น้องเลยจ้ะเททิ้งหมดเลยแล้วก็ใส่น้ำเต็มๆให้น้อง นี่น้ำสะอาดแล้วไม่มีเศษอาหารแล้ว หนูแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะเติมเต็มๆแล้วนะโชคดีเดี๋ยววันอังคารแม่มารับนะ นะไปฉีดคีโมนะตอนเช้าอ่ะลูกฮะ เนี่ยฉี่ใส่รถแม่รถแม่เหม็นไปหมดเลยเนี่ยฮะไปให้ช่างถอดเบาะออกมาล้างเช็ดโอ้ยซันไลลงยังไม่หายเหม็นเลยเนี่ยแม่เปิดแอร์ไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยลูกเอ้ยโชคดีเอ้ยลูก อยู่ข้างถนนเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ตลาดบิ๊กฟู้ดนะ เนี่ยโชคดีเขาจะอยู่ตรงนี้ เขาจะ friendly friendly เขาจะ friendly ต้อนรับแม่เนี่ยเดี๋ยวก็หายมะเร็งลูกเดี๋ยวไปฉีดคีโมอีกเข็มหนึ่งนะเดี๋ยวดูซิว่าฉีดอีกเข็มหนึ่งเอาอยู่ไหม แล้วรอบหน้าวันอังคารน่ะอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวแม่มารับนะ นะตอนสิบโมงนะลูก โอเคลูกโชคดี โชคดีนะครับ โอ้ไม่ต้องร้องเสียงดังลูกอ่านี้ให้หมูหยองอ่าอ่าอันนี้ให้วันพระอ่าอ่าอ่าพิซซ่าไปก่อนเอาวันพระเอ้ยสวัสดีแม่ยังลูกเออสวัสดีค่ะยังหืสวัสดีค่ะแม่ยังวันพระสวัสดีค่ะแม่ยังอ่าป่าไปกินขนมป่ะป่ะ คุณรักษาพระคุ้มครองลูกแม่ไปแล้วนะคะป่าไปนอนป่ะ